สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว Step Down นะครับผม ตัวนี้ไฟเข้า ฝั่งไฟเข้านะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ โวลต์จนถึง เจ็ดสิบ โวลต์ DC นะครับ และฝั่งขาออกสามารถปรับ ตั้งแต่ลงสุดได้ตั้งแต่ สองจุดห้า โวลต์จนถึง ห้าสิบแปด โวลต์นะครับ กระแสฝั่งออกขาออกนะครับ ปรับได้สูงสุด สามสิบ แอมป์นะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับเนี่ยครับ การต่อใช้งานก็ฝั่ง V in ก็คือฝั่งไฟเข้านะครับ บวก บวกลบ ต่อให้ถูกต้องตามขั้วเลยนะครับผม ฝั่งนี้บวก ฝั่งนี้ลบนะครับ ฝั่ง out ก็จะเป็นบวกลบเหมือนเดิมนะครับ ตรง terminal terminal ตรงนี้นะครับผมนี่ครับ บวก บวกลบเหมือนเดิมนะครับ terminal สามารถทนกระแสได้ที่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ตัวสีน้ำเงินข้างบนเป็น เอ่อเขาจะเขียนว่า ซี วี adjust นะครับ ก็คือปรับแรงดันนะครับผม ส่วนตัวล่าง ซี ซี adjust นะครับ ก็คือปรับกระแสนะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆ เอ็ม พี พี ที นะครับผม ถ้าแรงดัน เรามาเยอะ แล้วมันแล้วมันเหลือนะครับ สมมุติว่าเราปรับ แรงดันเข้า ที่ประมาณ หกสิบ โวลต์นะครับ ฝั่งออกใช้ ชาร์จแบต ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ หรือแรงดันมันเหลือนะครับ เราสามารถปรับกระแสขึ้นได้นะครับ ปรับกระแสขึ้นได้ก็ประมาณว่า boost กระแสเพิ่มขึ้น ในการชาร์จแบตนะครับผม สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ แอมป์นะครับ กระแสฝั่งออกนะครับผม โมดูล ตัวนี้เป็นตัวรักษาแรงดันให้คงที่นะครับ ถึงแม้ ฝั่งฝั่ง in นะครับ ฝั่งเข้าแรงดันจะสวิงขึ้นลงนะครับ ฝั่งไฟออกก็จะรักษาแรงดันให้คงที่ตามที่เรา ตั้งไว้นะครับ adjust ด้านบนไว้นะครับ วันนี้ผมก็จะมา ต่อให้ชมดูคร่าวๆก่อนนะครับผม ผมมีไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นะครับ อันนี้ต่อแล้วก็อันนี้ มาจากตัวนี้เข้าตรงนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ โวลต์บวกลบนะครับผม ส่วนฝั่งออกก็จะปรับเป็น สิบเจ็ด โวลต์นะครับ สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยครับผม ด้านบนคือปรับแรงดันนะครับ ด้านบนนะครับ ปรับแรงดัน นะครับเราก็ปรับเป็น สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะปรับกระแสนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนด้านล่างด้วยนะครับ มี heat sink ก็มีพัดลมนะครับ กระแสฝั่งออกสามารถปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์จนถึง สามสิบ แอมป์นะครับผม ขึ้นอยู่กับ แรงดันที่เข้ามาด้วยนะครับ กำลัง เอาพุต สูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับผม ถ้าเอาไปใช้ชาร์จเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ต่อขนาน สามสิบ แอมป์สองตัวนะครับ สามารถต่อขนานกันให้เป็น หกสิบ แอมป์ได้นะครับผม คล้ายๆ charger MPPT นะครับผม ก็คือ boost กระแสเพิ่ม เพิ่มกระแส ฝั่งฝั่งออกนะครับสำหรับจ่ายให้ พวกแบตเตอรี่หรืออินเวอร์เตอร์นะครับผม ถ้าจะใช้กับงานโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ใช้งานไม่ยากนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้น่าจะเป็น ตรง terminal ต่อดูแรงดันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อทำเป็นสวิตช์ on off ได้นะครับ ถ้าเราช็อตมัน มันจะดับนะครับผม จะเป็นการปิดนะครับ พอเราปล่อยสวิตช์นะครับ มันก็จะเป็นการเปิดนะครับผม สามารถดัดแปลงใช้งานได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ถ้าบอร์ดไม่ร้อนพัดลมก็จะไม่ทำงานนะครับผม อุณหภูมิสูงขึ้นเมื่อไหร่พัดลม ถึงจะทำงานนะครับ พัดลมระบายอากาศถึงจะทำงาน